สวัสดีค่ะพ่อเป็ดค่
เออสวัส
สวัสดี
ะ
ดีทุกคนเออสวัสดี
ครับพ่อเป็ดครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ต้องพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อเป็ดเป็นคลิปที่สองค่ะ
ครับ
ของงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะ
ครับ
เป็นจังไดคุณพ่อหันว่ามายามแล้วว่าสั่นฝันได้จักมือแล้วคลิปที่สองนี่
พันว่าน
ฝันหมู่ว่านนี่เนาะ
อืมรับมาว่านเนาะ
อ่าพันว่านมันห่อน
วันหอนๆเลยคุณพ่อ
ค่ะ
เออพันมายาวคือหมู่หรอกพันมัน
ว่าซั่น อืม
เอาสั้นๆเลยล่ะ
นี่ละฝันสั้นๆจังซี่ละ
มันหมู่ที่พันยาวหลาย
แม่นคุณพ่อ ครับ
ใจจะเว้า
ฝันยาวแล้วจำบ่ได้เนาะ
ค่ะ
จำบ่ได้
อืม
มาพันพันมือนั่นขึ้นว่านนี่พันปุ๊บพันว่าแล้วไปหายิงป่าผู้เดียวย่างไปลงไปห่วยคนละ <coughs> รอดขึ้นกุ้งใหม่ขึ้นกุ้งใหม่ยิงป่านะพอดีป่าขึ้นพะโวขึ้นตัวเดียว
ค่ะ
ยิงนัดแรกถือสองตัวได้สองตัวตายทั้งสอง
อืม
อืม
บัดพอท่านรู้งูเอาได้ยิงแล้วก็นั่งอยู่หันอีกแต่ยิงอีกแต่งุ่มทีเดียวนะมาก็ขึ้นมาอีกก็ยิงอีกบาดนะยิงสองนัดแล้วก็ลงไปบาดลงไปงุ่มบาดงุ่มต้นนัดแรกได้สองตัว
ค่ะ
ยิงบาดเดียวได้สองตัวปลาดุกปลาคอตัวสำคัญละ
โอ
ครับ
้
มานัดที่สองคืองุ่มมึงนัดที่สองเห็นตัวเดียวบาดแต่ปลาว่าปลาสามตัวปลาคอ
แปดสาม
ได้ปลาสามตัว
เออมีตัวใหญ่ทำโป่งแขนโป่งแขน
โอ้
บาดก็มาหาก็จับขึ้นมางุ่มขึ้นมามันเอามาเลี้ยงกันในมือนี่นะกำหัวหน่อยนะ
โอ
อืม้
กำไว้สี่หางมันขึ้นนะสี่หางกระแดขึ้นไปนั่นนะว่าโหปลาตายทั้งสามเลยตัวนี้ว่าคิดว่าว่าเหล็กก็หายเหล็กแล้วเนี่ยว่า
อืม
เลยมาคิดมันยังสอบมามาคิดว่าว่าเหล็กได้พอดีตัวงามเลยเหล็กงอนี่งามแน่ว่าเถอะ
โอ้ตัวใดคุณพ่อ
ตัวได้คุณพ่อ
หัวกับแปดสามศูนย์เลยนะ
แปดสามศูนย์เลย
แปดสามศูนย์
ตัวเดียวเลย
อืม
ฟันเท่านี้
อืม
ตัวเดียวเลย
ฟันมายาวมายังไงเออฟันตัวเดียวจะเจาะเลย
ค่ะ
สามศูนย์
แปดสามศูนย์
ฝันว่าได้ยิงปืนนี่เป็นปืนหยังเป็นปืน
อืม
ปืนปืนแก็บเขานี่แล้ว
ปืนแก๊ปเลยบ่คุณพ่อโอ้แต่ฝันวันนี้ปืนเนี่ยสุดยอดเลยคุณพ่อ
เออ ในปืนก็แปด
เออ
ป้ามันก็แปดอยู่แล้ว
แม่น
ได้สามโตสามโตก็ตายอยู่แล้ว
อืม
มันก็ตายมันสุดท้ายมันก็ยกขึ้นสุดท้ายมันก็หางมันเฮกแดน่ะ
อืม
อืม
ยกขึ้นจับขึ้นมาขนาดขึ้นมาโขกจับหางมันเดกันถึงว่าทั้งสามตายว่าทั้งสามหัวจุ่มกันจับ
อืม
โอ
นะ
้
เรียกว่าหัวสามศูนย์แล้วนี่ว่า
อืม
แปดป้ามันก็แปดอยู่แล้ว
ปลากับแปดแปดสามศูนย์อืม
ปืนก็แปดอยู่แล้วก็จะว่าง่ายก็ได้กูเอาหนามันนะต้นหนามันนะ
ค่ะ
ครับ
เลยตีใส่แปดสามศูนย์ตัวเดียวเลยนะ
ตัวเดียวแข็งๆเลยบ่คุณพ่อ
โอ้แขนๆเลย
ตัวเดียวแขนอืม
บ่มีตัวอื่นเลย
บ่พันเท่านี้
แปดสามศูนย์
อืม
แปดสามศูนย์
โอ้
ยิงปืนเข้าไปนัดเดียวถือสองตัว
ถือสองตัวประทันงุ่มเลย
อืมบ่ทันได้งมอยู่
ประทันงุ่มมันต้องถือตั้งตัวโมโหแต่ว่ายิ่งนั่นแหละเห็นมันถือมันตัวเดียวนั่นแหละยิ่งมองนี้จ้ำไว้มองนี้มาก็นั่งอีกเห็นว่ายิ่งทั้งนี้อีก
อืม
ยิ่งสองนัดก็ลงไปเลย
อืม
ลงพอเขาก็ไปงุ่มตัวแรกก่อน
ค่ะ
งุ่มตัวแรกได้สองบาทว่ายิ่งตัวเดียวก็ถือสองตัวผลว่า
ค่ะ
ตายหมดก็เลยกำไว้ก็งุ่มตัวนั้นอีกงุ่มตัวนั้นอีกเห็นตัวหนึ่งบาทเรียกว่ากำร่วมกันว่าสามตัวเหี่ยงกันเลยว่า
โอ้
โอ้งามแห้งแท้คือในใจอยู่นี่ตัว
อืม
กำไว้บ่คุณพ่อ
งาม กำหัวมันไว้
กำใส่มือไว้เลย
กำที่มือไว้ว่าให้ให้ให้เห็นหัวมันไหนเห็นหางมันเด้
เห็นแต่หางมัน
อืม
เห็นเอาครึ่งหัวขึ้นไปเลยนะ
แต่ว่ายิงปลาแท้ว่าซั่น
ปลาคอไม่ตัวงามนะเฮเกเรอยู่
โอ้ ค่ะ
ว่าว่ามันเขาให้เลยก็นี่ว่าเขาให้ เรียกหัวนี่สามตัวเลยก็นี่ว่าให้มันมันเอาจะจ่อเลยนะพันเอาแบบจะจ่อเลยมันก็
ค่ะ
มันตัวงามพอดีมันก็แดงงามๆเลยนะตัวนี้
อืม
มักเจ้าของก็มักคือกัน
แปดสามศูนย์เนาะ
แปดสามศูนย์ตัวเดียว
ตัวเดียวแขนๆเลย
แคนแคน
ตัวเดียวเลยใช่
ผู้ใดอยากตัดเลนก็ตัดเอา
มาตัดตัดตัดได้ก็ตัดก็ตัดสองตัวแล้วสื่อสามศูนย์ศูนย์สามเนาะ
สามศูนย์ศูนย์สามแปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะ
อืม
เออ ที่นี่ละสื่อ
ครับ ถ้าท่านผู้ชมจะตีเป็น มีแนวทางเพิ่มเติมกับคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะ เพราะว่าคุณพ่อคุณไฮมา
นี่เท่านี้ละ
แขนแขนได้แปดสามศูนย์
มันแข็งแข็งแปดสามศูนย์ตัวเดียว
อืม ส
ม่วนั้
นๆแคนๆเลยแต่ว่า
สั่นแขนแขน
ฟังแล้วเข้าใจง่ายเนาะค่ะ
หายใจง่ายมันบริพันธ์เหงา
ฝันว่า ฝันว่าได้ยิงปลา
ค่ะบ่ได้บ่ได้ฝันซับซ้อนเนาะ
บริซับซ้อน
แต่ที่สำคัญคือ ได้ยิงปืน
ยิงปืนยิงออกไป
ออกเลยต่ำเลย
ต่ำถึกเลย
โอ
โอ้ย
นะ ถึก้สู้โตเลยนะ
คักเข้าแท้รอบนี้
โอ้
คือว่า
คิดว่าเข้าแม่นบ่คุณพ่อ
คือว่าเขาที่ซื้อไว้
โอ
มั่นใจ
จะได้คือว่า
้
มันใจแห้งตัวนี้มากแห้งเพราะว่าไม่เคยพันจอได้ในเสือพันเอาแต่จ้อ
อืม โอ นี่ฝันจ้อ
จอกับกำมันได้ขึ้นพร้อมหน้าสามอันยกขึ้นพร้อมได้เลยสามศูนย์
อืม
เป็นสามอยู่แล้วป้าสามโตใต้ก็ศูนย์อยู่แล้ว
จังไดสามก็มาแท้ๆ
ค่ะ
มาแท้เขาว่าแปดนี่เป็นปืนเป็นป่านนะ
อืม ค่ะ
เอาทั้งหนามันเลย
ปืนกับแปดเนาะปลากับแปด
ปืนปลากระแปด
อืม
ใส่แปดสามศูนย์ตัวเดียวเลยตัว
ค่ะ
แปดสามศูนย์เนาะ
อืมคุณพ่อให้มาแปดสามศูนย์
ตัวเดียวแขนๆนะ
แขนๆเลยค่ะท่านผู้ชม
แขนแขน
ไปตัดเลนเอาเนาะ ผู้ใดมักตัดค่ะ
ใครมักตากระตาก็
ผู้ใดบ่มักตัดก็สามโตแขนๆเลยค่ะ
สื่อตรงๆไปเลย
ครับ
ตรงๆไปเลย
ถ้าสื่อตัวสองตัวสามศูนย์
อันนี้เป็นอันนี้เป็นคลิปที่สองเนาะกลางวีคครับ
ค่ะ แต่ว่าอย่าลืมตัดสามศูนย์เด้อเพิ่นว่า
อย่าลืมสามศูนย์
คุณพ่อว่าอย่าลืม สามศูนย์เนาะค่ะ
สามศูนย์แปดศูนย์เนาะอย่าลืม
สาม
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเลขสามตัวก็อย่าลืมตัดเหรียญ
ศูนย์
ค่ะ
เนาะ
ระวังเลขตัวนี้งามแห้ง
ครับ
ค่ะ งามแฮงคุณพ่อว่า แต่งตัวรอนี่สิไปไสนอนี่นอ
นี่เป็นอำเภอ
โอ
อืมอยู่แต่อำเภอว่า
้คุณพ่อสิไปอำเภอไปทำธุระเนาะค่ะ
เกือบ เกือบมาบ่ทันเนาะอ่ะ
วัฒระ
อืม แต่งตัวแบบรอเลยค่ะมื้อนี้
รอ
นี่
อืม
เลขก็ออกพร้อมบริเลข
สุกมานสุกมานสุกมาน
ค่ะ <laughs> ค่ะ คุณพ่อมีหยังสิเว้าอีกบ่
โมมีแล้วมีสำนีละใครทำนี่ได้เลย
มีซ้ำนี่เนาะ
ใคร
ครับ
ค่ะ ขอให้โชคให้มานเนาะ
สั้นๆนี่ละจะจ่อนี่ละ
ครับ
ค่ะ ขอให้มีโชคกับคุณพ่อได้สามตัวตรงๆค่ะ
นี่เป็นคลิปที่สองนะครับเนาะคลิปที่สอง
ค่ะ แต่ยังโค้งสุดท้ายอีกค่ะ
ครับงานโค้งสุดท้ายอีกเดี๋ยวมาตามโค้งสุดท้ายให้อีกกับคุณพ่อเนาะ
ค่ะบ่ทันจบซ้ำนี่ค่ะท่านผู้ชม
โค้งสุดท้ายเนาะบอนจบซ้ำนี่ครับ
ตัวเลขนี่บ่ฮู้ว่าสิอยู่ซ้ำนี่บ่หรือว่าสิขาดเคลื่อนเนาะค่ะ
แต่คุณพ่อว่ามันใจแห้งตัวนี้ว่าสัน
เออ ตัวนี้ละตัวมันตัวมันสิออกแต่คือว่า
อืม
อืม
เอาออกตัวนี้ละเลขบ่ใหญ่ไม่ได้ดอกเลข
ค่ะก็ติดลอตเตอรี่ไว้แน่เนาะคุณพ่อเนาะ
ตีไปเลย
ค่ะ ติดไว้แน่เทื่อโค้งสุดท้ายคุณพ่อฝันได้ตัวนี้อีกเนาะค่ะ
ครับ
เออ
เดี๋ยวหาซื้อบ่ได้เด้ค่ะ
ฟันบ่ได้ยิงปืนใส่ป่าเนาะ
ค่ะ
เออบ่เคยฟันแน่เลยคือ
ปังเดียวได้สองเลยว่าสันคุณพ่อว่า
ฝั่งที่สองก็ถึงอีกตัวหนึ่งเป็นสามตัวพอดี
อืม
แสดงว่า
อืม
เข่าทั้งสองเลย
เข่าเข่าเข่าแนวนี้ถ้าฝันแนวฝัน
เข่าทั้งสองนัดเลยเนาะ
สองสองนัดถึงสองนัด
ดีค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
ยิ่งสองนัดแต่สามตัวลองสิ
อืม
ครับเป็นยังเนาะยิงสองนัดได้สามตัว
อืมมัน ใต้ใต้ว่าถึงสาม
ถือว่าแม่สองสามสำหรับคุณพ่อ
โอ้
น่ะ ไปอีกแล้วบ่าวทองพูน
เอาก็ไป ไปอีกแล้วอ่ะว่าเป็น
ค่ะ
อ๋อซ้ำ
ยังเนาะตีไป อ่ะแต่ว่าคุณพ่อเพิ่งให้มาแล้วครับอ่ะ
อ่าให้เท่านี้ละให้
แปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวหางเดียวถ้า
ค่ะ
ซื้อไว้รถ
ท่านผู้ชมมีความเห็นแตกต่างไปจากคอมเมนต์กับเพิ่มเติมได้เนาะครับเนาะตัวเลขเพิ่มเติมได้ครับ
เออเติม
ค่ะ
ครับอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณพ่อเป็ดหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อเป็ดครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะพ่อเป็ดนี่ฝันสั้นๆเพิ่นว่า เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปยิงปลาเพิ่นว่าค่ะ จอบยิงปลาเนาะค่ะ ยิงนัดแรกเพิ่นว่า บ่ทันไปงุ่มเอาเพิ่นว่ายิงนัดที่สอง ลงไปงุ่มงุ่มจุดแรกก่อนเพิ่นว่าจุดที่เพิ่นยิงนัดแรกเนาะค่ะงุ่มไปแล้ว ยิงนัดเดียวแต่ว่า ปลาตายสองตัวเพิ่นว่าค่ะในจุดแรกเนาะค่ะ ได้ปลาขึ้นมาสองตัวเป็นปลาคอใหญ่ซ้ำแขนนี่เพิ่นว่าค่ะ ไปงุ่มจุดที่สองบัดนี้ ได้ปลาตายขึ้นมาตัวหนึ่งเพิ่นว่าเป็นปลาคอใหญ่คือกันรวมทั้งเบิด พ่อเป็ดนี่ได้ปลาคอใหญ่ที่ตายแล้วเนาะค่ะสามตัวเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เอามาใส่มือเพิ่นเนาะค่ะ ยกหางขึ้นทั้งฝ่าพุ่นเพิ่นว่าค่ะจับหางสี่ขึ้นทั้งฝ่าเอากำหัว เลี้ยงใส่มือเนาะค่ะกำหัวไว้แล้วก็เลี้ยงใส่มือเอาหางสี่ขึ้นฝ่าเพิ่นว่าทั้งเบิดสามตัวเป็นปลาคอใหญ่ตายเบิดทั้งสามเพิ่นว่าค่ะ พ่อเป็ดนี่ก็เลยตีตัวเลขให้เนาะค่ะ เป็นเลขสามตัวแปดสามศูนย์เพิ่นว่าค่ะตีบ่ยากตีง่ายๆเลยเพิ่นว่าค่ะฝันสั้นๆเน้นๆเนาะค่ะตีให้แปดสามศูนย์ปลานี่น้ำแปดปืนน้ำแปดเพิ่นว่าค่ะสามนี่ปลาสามตัวเพิ่นว่าเป็นปลาคอใหญ่เนาะค่ะศูนย์นี่เป็นปลาตายเพิ่นว่าสามตัวนี่ตายเบิดทั้งสามเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยตีให้เป็นแปดสามศูนย์เลขสามตัวเน้นๆเพิ่นว่างวดนี้บ่พลาดแท้เพิ่นว่าค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อเป็ดค่ะในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อเป็ดสู่ขู่สู่คนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อเพิ่นว่าค่ะตัดกับหมุนนำแนกันไว้ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจคลิปที่สาวหนิงนำเสนอเนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำเนเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ